สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกขอนแก่นจัดโครงการเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การดูแลคนพิการเพื่อส่งเสริมคุณภาพและเสริมสร้างเจตนคติ เชิงสร้างสรรค์ระดับช่วงวัยต่างๆ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมนภาลัย โรงแรมราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทลจังหวัดขอนแก่น สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลคนพิการเพื่อส่งเสริมคุณภาพ และเสริมสร้างเจตคติเชิงสร้างสรรค์ระดับช่วงวัยต่างๆ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบุรีเสรีโยธิน นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ประเทศไทยมีจำนวนคนพิการเพิ่มขึ้นทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบร้อยละ สามจุดหนึ่งเก้า ของประชากรทั้งประเทศ สำหรับจังหวัดขอนแก่นมีคนพิการที่รับการออกบัตรประจำตัวคนพิการ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ คน ในจำนวนนี้เป็นบุคคลออทิสติก สามร้อยแปดสิบแปด คน และจากการสำรวจข้อมูลของภาคีเครือข่าย พบว่า บุคคลออทิสติกมีจำนวน หนึ่งพันยี่สิบห้า คน โดยยังมีบุคคลออทิสติก อีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ออกบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งในทุกกลุ่มจำเป็นต้องเข้าถึงสิทธิและการส่งเสริมคุณภาพชีวิตช่วงวัย สมาคมผู้ปกครองออทิสติกจังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดโครงการนี้เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และถอดบทเรียนการดูแลบุคคลออทิสติก โดยเครือข่ายครูหมอพ่อแม่ มีจุดเน้นสำคัญคือเสริมสร้างเจตนคติเชิงสร้างสรรค์ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยบุคคลออทิสติก ผู้ปกครองบุคคลออทิสติก ทั้งในอำเภอเมืองและต่างอำเภอทั้งสี่โซนรวมจำนวน หนึ่งร้อย คน การจัดอบรมครั้งนี้ ประกอบด้วย สอง กิจกรรมหลักคือกิจกรรมเสวนาของครูหมอพ่อแม่คู่ขนานไปกับกิจกรรมพัฒนาบุคคลออทิสติก ซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรเครือข่ายจากสถาบันสุขภาพจิตวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น สถาบันวิจัยและบริการออทิซึมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ห้องเรียนขอบฟ้ากว้างบ้านเติมเต็มโฮงสินชัย โรงพยาบาลขอนแก่น ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มีการมอบรางวัลขอนแก่นอวอร์ดครูต้นแบบหมอต้นแบบ พ่อแม่ต้นแบบ เยาวชนต้นแบบ และหน่วยงานต้นแบบอีกด้วย โดยมีนางสาวสันธานาการุญยวณิชผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดงาน ทีมข่าว KKnews รายงาน
นี้เป็นรางวัล ขอนแก่น Autistic Award นะคะมาไปเจอขอนแก่นนะคะ สอนนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ปริญญาตรีด้วย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ดูแลเด็กออทิสติกด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคุณครูสอนให้กับลูกๆของเราด้วย
คุณครูปูของเรานะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ ท่านมีความเชี่ยวชาญดูแล
เราได้จัดเวทีการแลกเปลี่ยน นะประสบการณ์การดูแลคนพิการ มีน่าจะ มีน่าจะสลับตรงนี้อ่าใช่ใช่ให้เขาจะได้
โอเคครับ ก็เป็นน้องๆของเราช่วยงานนะครับ ก็จะนิดนึงนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ภรรยาอย่างยิ่งนะคะ
ข้อนี้สำคัญนะครับ ด้านบนแล้วนะครับ พี่โหน่งของเรานั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ทำให้เราได้มีพื้นที่จัดกิจกรรมพัฒนาเด็กๆของเรานะครับ
เมื่อกี้อาจารย์มาไม่ทันดูแลน้องมิวสิกของเรานะคะ ได้อย่างดีเลยนะคะค่ะ
ไหนน้องมิวสิก
ตอนนี้พี่แพนด้าทำงานอยู่ที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนพิการนะคะค่ะสอบเดียวเลยนะคะ
อืม
เดินทางมาทำงานเองค่ะ
เก่ง
นารีนะคะ เดินทางมาจากน้ำพองทุกวันมาทำงานที่สมาคม
กดไลค์หน่อยครับ
ร้อยบาท กับมาตรฐานขั้นต่ำขั้นต่ำขั้นที่เราคิดว่าจะพอให้ประชาชน
ทางด้านงานสังคมสงเคราะห์นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบการคุ้มครองเด็กเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ถูกล่วงเกินทางเพศ
ที่เขาต้องเอาค่า เอ็น ที ต่อวิทยาลัยอ่ะของโรงเรียน เวลาวัดผลประเมินผล
มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมคะค่ะขอบคุณคุณแม่บัวลอยมากนะคะแต่ว่าประเด็นที่คุณแม่พูดเดี๋ยวอาจจะมีคุณพ่อหรือคุณแม่ท่านอื่นอาจจะช่วยเติมบางบางประเด็นได้
สันติจะแม่นมากเลยนะคะ สันติมาถามป้านงไหน ผมจะได้เป็นวิทยากร ถ้าป้าเปิ้ลไม่จัดมีเรื่อง อันนี้นะคะป้าเปิ้ลไม่จัดมีเรื่องเพราะว่าลูกเรานะคะ